Mesti mau flat. Atas kasih color, nampak jangan ada hijau putih.
ครับ ประชุมก่อนลงงาน
Okey, so tahu ya masuk. เอ่อไม่ต้องให้ขึ้นนะ ขึ้นนิดหน่อยโอเค liner ใส่ดี liner semua mau letak elok ah. Liner ใส่ดีๆ
คนหลายขนาดครับ เป็นสามสิบปุ่นเนาะ สี่สิบปุ่นเนาะห้าสิบปุ่นเนาะ
ขับรถไปพูดลงบ่
สวัสดีครับกับแม็กนั่มคนมักม่วนครับ วันนี้มาตัดองุ่นเรดโกลบครับ หรือองุ่นแดงนอกที่เขาส่งขายเต็มในไทยครับขายในห้างบ้านเขากิโลละร้อยกว่าสองร้อยนะครับองุ่นแดงนอกนะองุ่นเรดโกลบนี่ครับที่ว่าหน่วยใหญ่ๆนี่ครับมีเม็ดในนี่ครับตัดตัดง่ายอยู่ครับ นี่หน่วยใหญ่นี่ตัดง่ายอยู่ครับผมนี่ครับนี่จะเป็นบล็อกที่ของแม็กนั่มตัดแล้วครับกล่องลงลงลงไว้แบบนี้ครับ นี่ส่งขายบ้านเฮานี่ก็กิโลละร้อยกว่านะนี่ถ้าขายเต็มในห้างนะครับ นี่บุมบิมตัดครับบุมบิมก็ตัดเหมือนเดิมครับ อันนี้แพ็คบัจเจใส่ถุงเนาะนี่ของห้องแพ็ค open box ครับ เอาควันไว้ตั้งลุม เอาหน่วยโชว์ไว้ตั้งบน
ยาก
อันนี้อันนี้ก็จะยากหน่อย แต่มันต้องปานีครับ อันนี้ครับกล่องละเก้ากิโลครับ บ้านเฮากะโลเป็นร้อยปลายสองร้อยพวกก้านี่ขายเต็มในห้างนะกล่องละกล่องกระตกกล่องแปดสิบห้าบาทบ้านเฮาเหมือนเดิมครับ วันหนึ่งก็ได้ร้อยกองอยู่ร้อยกองกับแปดพันปลายเลิกสองโมงก็ได้ร้อยร้อยร้อยบล็อกอยู่ครับร้อยบล็อกแปดพันห้าเนาะบางคนก็ได้เป็นร้อยสี่สิบห้าสิบปุ่นครับการแพ็คมันมีองุ่นแหมหลายพันอยู่นะครับ อันนี้คลิปก่อนนี่เราตัดองุ่นเขียวเนาะคลิปนี้องุ่นแดงเรดโกลบลองไปพอบ้านเขาอะโลต่อใดบดเดียวโลต่อใดมหูเนี่ยเดี๋ยวถ้าวันนี้เดี๋ยวจะไปคือไปถ่ายไอ้ต่างชาติแพ็คแพ็คงามครับหมอนั่นแพ็คงามนี่มุมบิมแพ็คมุมบิมก็แพ็คงามครับนี่ครับจะเลี้ยงจะแบนเทียบกับหน้าบอกไปเลยครับแต่ของแม็กนั่มแพ็คนี่สวดเจ๊แยะกับเมียนูนพอยังไอ้หน้าแรกนี่หน้าหน้าแรกนี่เป็นโมงเป็นลุมเป็นบอแต่ของบุมบิมแพ็คนี่เรียบเปียงกันหมดเลยรถไถพอยังรถไถเกตดินไหมอ่ะนี่พอของแม็กนั่มพอของแม็กนั่มเป็นหู <laughs> ฮะ นี่ครับ นี่เรื่องของแม็กน้ำ แม็กน้ำกะ แม็กน้ำกับมีอะนัก แม็กน้ำกะหยอกใส่หยอกใส่อย่างเดียวอะ บะป้านีดเนาะ แม็กน้ำ นี่สำหรับ ของแม็กน้ำ วางตัดวางตัดวางอ่ะ นะฮะ ตัดมาหลายๆอัน มันจะมีอย่างนัก แพ็กงาม แพ็กงามมาได้มาได้ตังค์
นี่นี่สัญญาณ
แพ็กงามได้ตังค์ครับ สวัสดีครับอาจารย์คิด
มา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 โชว์กล้องเลยเหรอ
มาให้ก่อนมาให้ก่อน
เดี๋ยว มาโชว์กล้องเบิงกิมแน่ มาโชว์เบิงกิม
นี่ครับนี่ของแมงนำ แมงนำ
เดี๋ยว บุย
แมงนำมีนะยังหน่วยแห้งเจ๊อี้เหรอครับ หน่วยแห้งอี้เขาก็ทิมออก เนี่ย กับหน่วยซอบ นี่เขาก็ ออกเขาแยก จับแยกจับแยกอย่างเดียว สำหรับ สำหรับคนที่บักเกยเนี่ยนี่ก็จะจ้าหน่อยเนาะ คนที่เกยเนี่ยแล้วก็ ดูต่างใส่ หน่วยเขียวเขากับเมา เนี่ย นี่ครับ ทิมออกทิมออก ถ้าว่ามันเน่าแต่นักแต่เขาก็ เอาควางไว้เนี่ย ข้านทิม เนี่ย ของแมงนำจะ ขี้เล เหมือนงามครับ นี่ก็เขาก็ยุ่งรถไปตั้งหน้า นี่ การแพ็คองุ่น งาม งามบ่ได้โลครับนี่ แพ็คงามบ่ได้โล เนี่ย มัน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 กิโลมันได้เขาก็แหวกมา งัดลงไป นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยกิโลได้ละนี่คนนี้ของแม็กนำ การตัดครับ
I show you one box.
Yes.
I see you are do easy อ่ะ
โอ้
Yeah, easy. Slow, slow. Like this, like loose.
อืม
อื ม
Ah, so you know your hand like this.
อ๋อ Yeah.
Ah, so adjust. Okay. Hold. Like this, you see, good one.
อ๋อ
Put, put scissor. Two hand.
อ๋อ two hand.
Trim. Put scissor, two hand.
โอ้
Ah, see? Ah, okay.
มามา
ว้า very good.
<laughs>
So fast.
Ah, like this.
อืม ใกล้ๆใกล้ๆอ๋อ
Ah, see?
ดู easy อ่ะ
โอ
Ah, all, all full color.
้ ว้าว How many you got today?
Uh, fifty-six.
Wow.
พอที่เหลือน้อยเก่ามาพันกัน
Yeah. No color, don't worry. You see, good color, right? Ah, no color, a bit, okay.
อืม
You see good color, two hand.
นี่เนาะเอาสู้เข้าไป
Ah. Ah, you know,
Yeah.
you, you will get. After you fast, don't worry. Me learn one year, after that, so fast.
โอ้
This. The green.
เนาะ
อื
เมื่อวานเมื่อวานกันจะเยี่ยมหัว
มพริก เดี๋ยวพอในวิดีโออ่ะอืมแค่ออก
See green. <laughs> Take out, yeah. Take out a little bit.
Okay, enough. Can ah, you think?
อืม
Okay, this one can. Put like this.
ฮะแล้ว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 
เร็ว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  Okay.
ว้าว
Can.
โอ้
Thank you.
Nine four. Okay lah.
Thank you.
Easy.
มีอะครับ พอ supervisor นั่งคุมงาน
哎呀，no talk 啦，today go I ตายแล้ว
<laughs> นี่ supervisor ครับ นั่งคุมงานมีอย่างอะ you you okay?
I know okay.
Why?
No good. Yeah, no good. Yeah, I I put talk I no good อ่ะ
Pfizer no good. นี่แต่
อ่ะ I put talk I no good.
แต่ว่าไป แต่ว่าไปฉีดไอ้วัคซีนเข็มสามมาครับ
No good.
ไปฉีดวัคซีนรวมหมอใส่น้ำมาได้เฮ้ยฉีดหุ่นเออ
Nah.
ด็อกเตอร์ put uh
Here, here.
water.
Here.
No Pfizer.
哎呀，can can up 啊，can up 啊，I don't know can up 啊。
นี่ฮะ
哎呦，cannot up 啊。
No worry, no worry.
ปวด
อืม
Oh, cannot up 哦。Nah.
โอเค cut cut cut
Oh, cannot.
cut hand.
Nah, you photo this number after you you กลับบ้าน you can call.
นี่ครับ
You photo this number, I keep you.
น่าจะสนิทกู
นี่จะแล้วแล้วครับสุดพุ่นกันแล้วละ
Super ตายอ่ะ
หนังอู้กับ supervisor นี่
Today super no good อ่ะ
เออ จะตายละ จะตายอย่างเดียวอะ
ตายอ่ะ
<laughs> มีอย่างอะไปฉีดวัคซีนมากันยังไม่ยาการอยู่เนาะ
Nah, nah, nah.
นี่ฮะ
Nah, you photo this number you can call Thai sister. He held together book eh.
โอเค you uh message for me.
Okay lah, I got a message for you. This one you understand ma?
Yeah. Uh,
This one company you understand ma?
no.
No ah. He held together eh.
Uh,
Yeah.
okay. When when me go doctor, me tell doctor put uh, whiskey, no Pfizer.
After เหมาแล้วล่ะ
<laughs>
After เหมาแล้วล่ะ Cannot ล่ะ
อ่ะ cut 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 hand you cut.
Cannot. Naughty ล่ะ you you naughty อ่ะ
<laughs>
Today no good ล่ะ you naughty อ่ะ
สบาย
เออ
Naughty you.
เดี๋ยวเราสบาย
ครับก็จะแล้วละ อ่ะ
มาแล้วมันเลือโหลสั้นนะพูดนะ พูดเป็นโหลสั้นเนี่ย
ครับบรรยากาศ ฟาร์มองุ่น เรดกบ อันนี้จะเป็นของแม็กนัมครับสีเลี้ยงนี่ขาวๆเนี่ย แต่ ตอนนี้ก็เวลา เลิกงานแล้วครับ วันอากาศวันเนาะ กี่โมงเริ่มโมงนี่ นี่ก็ บ่ายโมงสองหกครับผม บ่ายโมงสองหกก็ได้อยู่แปดสิบสามกล่อง แปดสิบสามกล่อง นี่ก็พอบุมบีมตัดอยู่นี่ นะครับ แล้วนี่ก็จะกลับกันหรอ องุ่นแดงนอกนี่ครับ อยู่ไทยบ่เคยซื้อกินสักเตี่ยครับ นี่มันเป็นองุ่นกลมเล็ดกบ มีในครับ เดี๋ยวพอคลิปหน้าเขาจะไปตัดองุ่นอย่างก็ ติดตามฝากติดตามชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้า โอ้ข้ามไปพอเจ้ามวน พอเซียโอราน เซียโอรานมาพาดถามครับ มีแล้วก็เซียโอรานถ้าจะ เมาขำแล้วก็
แม็ก ไม่โดนนะ
นี่น้องน้ำครับ
น้องน้ำ นึกว่าไล่โซน
นี่มือ มือหนึ่ง
มืออย่าง
มือหนึ่งผัวได้น้อยกระดาผัว ผัวม้ากระดาผัว
ว่า จะมือหนึ่งมือแหน่งอย่างมือหนึ่ง
ทำงานสิบวัน
เออทำงานซื้อบานทำงานสามการน้องน้ำนี่มันนะครับไปปิดฝาบล็อกตีสามเกิงครับผม เจ็ดโมงเจ้าไปตัดองุ่นจนถึงบ่ายโมง
ใบสองค่ะ
จนถึงบ่ายสอง
ที่ไปรับ
ห้า ปิกไปรับห้าโมงแรงไปทำร้านอาหารเลิกสามทุ่ม จะรวยครับหาตังหาตังให้เสียโอรานซื้อบ้าน ตัวเสียโอรานเนาะ
สวัสดีครับ
นี่เสียโอรานครับ
สวัสดีครับผม
นี่ นี่พอของเสียโอรานพอเนาะ แล้วนี่พอของน้องน้ำเนาะ
ต้องพวกอันนี้ไหนแม่
อ๋อ
ต้องพวกหลวงพ่อรวยนะ
พวกหลวงพ่อรวยเอ
อืม ก็เลยรวย
แต่ตอนไหนล่ะ
ห้าสิบปลาย
ห้าสิบปลาย
มาใหม่เด็กใหม่เนาะ
เด็กใหม่ไปเอาหินนัก
ไอแม็กเขาบอกหูจักสีสีอันนี้เตี่ย
สียัง
สีของฟาร์มเขาเตี่ย
เออ นั่นนะกะ
ฟาร์มเขาสีอะไรก็แดงแดง
แดงแดงอ่ะ
แดงแดงๆแหละ
เออ
ฟาร์มเฮาเอาสีอ่อนๆ แดงๆไม่
อันนี้คือว่าตัดแดงแต่มาได้ครับ ถ้าส่งไปไทยก็คือว่าเน่าครับ ต้องตัดเขียวๆหน่อย
เออ <laughs> เดียวได้
<laughs> ตัดเขียวๆไปถึงไทยปุ๊บกะ แดงพอดีครับ
ตัดองุ่นแดงยังไงให้เป็นทอม
จีนกัน
เออ
สัน
เขา
นี่โซน่าจะส่งไปจีนครับ
จีน จีน
ตัดองุ่นแดงจะได้ให้เป็นองุ่นเขียวจะ
เนาะ
พอเฮานะ
น้ำก็เป็นร้อยปะก้า
ไปหัวน้องยังไม่ได้นับอันนี้เลยน้องนับถุง
นับเนี่ยทุง
นับถุงสิเอาใส่ขยะนี่นี่ที่ขั้นนับสติกเกอร์ แต่
นับที่เกิดด้วยกะ
แต่ติดทุกอันอ่ะสติกเกอร์ confirm
เออ นี่ครับ
อย่าว่าป้าอ้วนบอกว่าหมูน้องลืมติดสติกเกอร์ เมื่อวันนั่น
เออ
พี่นางจะมาไปโกรธไปเกลียด
อันนี้ตัดสองฟังครับ อยู่คนฟังกัน
เมียเมียอยู่ปากแดด
คือเมียอยู่ฝั่งแดดเจ็ดเนี่ยนะผัวอยู่ฝั่งห่มเลย
อยู่หัว เออ รถ
อืมรัก
เมียฮอดอย่างมัน
เมียหอนจากมันเออ
เอออันนี้เขาจะไปฮอด
นั่นนะ เมียอยู่ฝั่งแดดสบายครับ
อืมเป็นนี่กันในโฮมนะ
ตัดองุ่นในงานยืน
ทำงานในโฮม
งานในห่ม ครับ ไอ้ตัดบรรยากาศเนี่ย ครับกลับบ้านแล้วครับ เลิกงานได้แปดสิบปลายบล็อกวันนี้ ได้ตังค์หน่อยครับก็ขอฝากติดตามช่องแม็กนั่มคนมักม่วนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว มีองุ่นเนี่ยต่อไปเดี๋ยวจะมาถ่ายให้พอเห็น เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พอเห็นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บรรยากาศกลับบ้านกันเริ่มกลับบ้านกันละ